แต่เดี๋ยวก็สิมีปลาแดก
มากินข้าวนำกันพี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
จ้ะ อันนี้จั่งยังคักกว่า เครื่องบ่ครบ
หาเบอร์ใหม่หมดว่ะ
เขาผ่านไป ส่งมือฟรี ผ่านเลย อันพวกอาหารแบบอาหารลาวๆ เฮา
หาได้เปิดมา
เดี๋ยวเขาอยู่ก็เอามาขายอะนะ ก็ตั้งขาย
นั่นบ่เปิดใหม่
อาหารลาวครบ แซ่บ พนักงานพวกนั้นค่ารถเซลนี่ไปซื้อ ตอนมันแซ่บ
บ่วัดหมอ บ่วัดหมอ
เพื่อฝาผ้า
หืม
ฝาห้อง
มันมีเขาปลูกห่านหมอ
แจปกครอง
แจปกครองเก่า ปกครองเมืองเก่า คือบ่ไปไหน
เถอะ จุดกะปิไม่เคย แคบได้กว่า สะอาด นี่เขาเฮ็ดบ่คัก เครื่องบ่ครบ
ຂາດອີກຊັ້ນ.
ມັນໄຂ່ ນີ້ບໍ່? ໃສ່ກະທິໜ້ອຍເນາະ.
ໂຕເກຍຜູ້ຍິງບໍ່?
ຜູ້ຊາຍ ຊາຍສອງ.
ມັນແຕ່ຜູ້ຊາຍເນາະ. ຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສບໍ່?
ເອີ
ໃຫ
ຫຍັງເຈົ້າ ກາຍປ້ອມເມືອງຕົວໄປ ເມືອງຊອມຕົວ ບິດປ້ອມຕົວນັ້ນໄປໜ້ອຍດຽວເນຍຂາດ.
ເອີ ໄປເອງ ເອົາໄປເອງ.
ເອງເນາະ ທຳໃຫຍ່ເຮັດທັນແລ້ວ ຢູ່ເຮືອນຄົວກ່ອນ ເສຍທອງຂອງເຈົ້າຈັກ 800 ເຈົ້າກໍຢູ່ຈັກບໍ່ ແລ້ວເບິດ. ເບິ່ງສູງກວ່າຄໍ ຄ່ະ ພຽງຄໍ.
ໃຊ່ລະ ມັນຕ່ຳນະ ຂ້າງມັນສູງ.
ມັນຈະເອົາດິນຂຶ້ນເຕັມສະຕາ.
ອີຫຍັງມາສອນຢູ່ລຸ່ມອະ?
ຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ເບິ່ງຕັດພຸ້ນ.
ລູກຄ່ອຍເອົາ. ລູກຄ່ອຍເອົາ.
ເອີ ແລ້ວ
ດຽວ 6 ເດືອນເດີ ສອນນຳ.
ຍາກແລ້ວ ລູກນ້ອຍເນາະ.